พันธกิจออนไลน์ไม่ได้มาแทนที่คริสตจักร แต่มาเป็นเครื่องมือหนึ่งเพื่อช่วยคนให้เข้าถึงพระเยซูได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดอะไร และเมื่อเขาเติบโตขึ้น เขามีอิสระที่จะเลือกเองว่าเขาจะก้าวเข้าสู่ระบบคริสตจักรหรือไม่ แต่ไม่ว่าเขาจะเลือกยังไงก็ตามสมาคมนานาพรจะยังคงเดินเคียงข้างพวกเขาตลอดไป เพื่อให้เขาได้เติบโตในความสัมพันธ์กับพระเยซูอย่างมั่นใจและปลอดภัยจริงๆ ตลอดเวลา 30 ปีที่ผ่านมาครอบครัวของพี่นกนะคะ เราทุ่มเทชีวิตอย่างเต็มที่เพื่อภารกิจเดียวคืออยากจะเห็นคนไทยทุกคนหายเหนื่อยและมีความสุข และรู้ไหมคะว่าวันนี้เราเห็นคนไทยมากมายจากหลากหลายความเชื่อ หลากหลายอาชีพและทุกเพศ ได้เข้ามามีความสุขในชีวิตจริงๆ พวกเขาเป็นอิสระจากความกลัว ความกังวลและความรู้สึกผิด และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังมาถูกทางและข่าวดีที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในศาสนาคริสต์เรากำลังพูดถึงความสัมพันธ์ที่ทุกคนสามารถมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ และทั้งหมดนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราจัดตั้งสมาคมนานาพรขึ้นมา เป็นพื้นที่ที่เราจะสร้างสื่อสร้างพันธกิจ เพื่อจะให้คนไทยและพี่น้องลาวทั่วโลกได้มาถึงพระเยซูคริสต์โดยที่ไม่มีเงื่อนไข ถ้าคุณได้รับพลังจากพันธกิจของเราและอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวใหญ่ของเรานะคะ สามารถสนับสนุนเราได้หลาย ๆ ช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการโอนประจำสม่ำเสมอ หรือจะเป็นครั้งคราวนะคะ ก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ค่ะ และแน่นอนว่าคุณสามารถสมัครสมาชิกได้แล้วในวันนี้ การเป็นสมาชิกสมาคมนานาพรนะคะ เราจะได้รับทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกัน และเราจะได้รับใช้พระเจ้าด้วยกันค่ะ ค่าสมัครสมาชิกรายปี 500 บาทต่อปีนะคะ และการต่ออายุ 400 บาทต่อปี เมื่อเราสมัครสมาชิกครบ 3 ปีแล้ว เราจะเป็นสมาชิกที่สมบูรณ์ของสมาคมโดยอัตโนมัติค่ะ เราจะรับใช้พระเจ้าด้วยกัน เราจะสร้างความสว่างให้เกิดขึ้นในประเทศนี้ และแน่นอนค่ะ ครอบครัวทุกๆ ครอบครัวที่คุณรู้จักจะหายเหนื่อยและมีความสุขแน่นอนค่ะ